นี่ๆ มาทำอาหารง่ายๆ รวดเร็วแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว แต่อร่อยกว่าเดิมยังไงไปลองกัน กับเมนูแกงจืดเต้าหู้หมูสับ วางกระดูกหมูเล้งบนเขียง จากนั้นก็ปาดเล้งออก เพราะก้อนนี้มีกระดูกหมูเล้ง หัวใจสำคัญของน้ำซุปอร่อย เริ่มจากหมักหมูสับ ใส่วุ้นเส้น ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา พริกไทย แครอทหั่นชิ้นเล็กๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วพักไว้ น้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูสับปั้นเป็นก้อนๆ ตามใจชอบ หมูเริ่มสุกก็ค่อยๆ ตักฟองออก ใส่ผักกาดขาวแครอทลงไป แล้วปรุงรสด้วยคนอร์ซุปก้อนรสหมูสูตรใหม่ อร่อยแน่แค่ก้อนเดียว เพราะก้อนนี้มีกระดูกหมูเล้ง หัวใจสำคัญของน้ำซุปอร่อย ทำจากกระดูกหมูเล้งแท้ ส่วนที่ดีที่สุดของหมู หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียว และมีเครื่องเทศหอมอีก 4 ชนิด ซีอิ๊วขาวตามใจชอบ จากนั้นหั่นเต้าหู้ไข่ใส่ลงไป ปิดไฟ ตบท้ายด้วยโรยผักขึ้นฉ่าย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่ถ้วย พร้อมรับประทานแล้ว นี่ไงครับ เป่าสักหน่อย ง่ำ อื้อหือ อร่อยหอมกลมกล่อมมากๆ อร่อยแบบนี้ไง คนอร์ถึงกลายเป็นซุปก้อนในดวงใจของเรา พิกัดห้างและร้านค้าทั่วไป กล่องละ 10 บาท